อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับ เอาละครับ สืบเนื่องจากตัวของคลิปที่แล้วของการตั้งค่านะครับ ที่ Mua Mark เนี่ยทำเสียงดนตรีดังมากจนเกินไปจนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะงั้นวันนี้ Mua Mark จะมาแก้ตัวนะครับ โดยการทำคลิปตั้งค่ารวมกับการอัดแบบไฮไลท์ใหม่เลยนะครับสำหรับตัวซีซั่นสิบเจ็ด นี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากจุดแรกนะครับก็คือมุมขวาบนนะครับ ตัวเฟืองนะครับก็คือการตั้งค่าไปดูกันเลยครับ การตั้งค่ามีความสำคัญมากนะครับเอาละครับ เรามาดูอันดับจุดแรกกันเลยนะครับ ทั่วไปนะครับก็จะมีในเรื่องของเค้าโครงนะครับ มุมกล้องนะครับ เซตไว้เป็นระยะของการตั้งไกลไว้นะครับ เพราะถ้าใกล้เนี่ยมุมมองมันก็จะแคบนะครับ อีกอันนึงคืออนุญาตให้ชวนล่วงหน้านะครับ อนุญาตให้เชิญ รับคำเชิญขณะอยู่ในทีมนะครับคำขอเข้าร่วมนะครับ แสดงฮีโร่ใช้ล่าสุดและทีมเมื่อเร็วๆนี้ ตรงจุดนี้นะครับไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นหน้าตาของตัวเอ่อตัวปุ่มต่างๆที่บางทีแล้วเราเองก็ใช้กันอย่างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมานั่งปรับอะไรเยอะแยะนะครับอ่าเพราะบางทีเพื่อนชวนอะไรชวนก็กดกันได้ตามนั้นเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูตัวปุ่มด้านล่างต่อไปนะครับ ก็จะมีการโชว์ประวัติต่อสู้นะครับ บางคนก็ไม่อยากโชว์เนาะ โหมด frame rate สูงอันนี้ปิดไว้นะครับอ่าจะได้ไม่หนักเครื่อง แสดง skin ของป้อมนะครับ เงาเมฆอันนี้แล้วแต่ความพอใจ แต่ถ้าปิดไว้ก็ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดวางบางคนมือถือแรงๆหน่อยก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ สวยดีแล้วก็คำอธิบาย skill ภายในเกมนะครับ อันนี้ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ ขยายระยะเวลาในการจับคู่ก็ปิดไว้นะครับ ความสัมพันธ์ อันนี้สักใครมีคู่นี่เคืองมากเลยนะครับ <laughs> มันโชว์ เอฟเฟกต์ปรากฏตัวนะครับ ถ้าปิดไว้ก็เป็นแค่รูปภาพ แต่ว่าอันที่เป็นประเด็นมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากนี้ก็คือภาพ เอช ดี นะครับ หรือการแสดงผลนะครับ หรือว่า particle นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ หรือว่ามุมกล้อง พวกนี้มันเป็นตัวที่กินในเรื่องของความแตกต่างของคุณภาพภาพนะครับ เพราะว่าเป็นปัญหามากๆเลยหลายๆคนมาถาม Mua Mark ว่าเออเนี่ยทำไมหลอดเลือดของเรานะครับกับเพื่อนไม่ตรงกันของเราเนี่ยมีสองอันเองนะครับสองช่องเองทำไมของเพื่อนมีหก เจ็ดช่องจริงๆแล้วค่าเลือดเท่ากันครับแต่อยู่ที่การแสดงผลนะฮะตัวของการแสดงผลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับไว้สูงมากการแสดงผลในเกมก็จะละเอียดมากปรับน้อยนะครับการแสดงผลก็จะน้อยตามเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ Mua Mark ปรับการแสดงผลเป็นต่ำมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวกดขออนุญาตกดนิดนึงนะครับหลายๆคนก็มีความสงสัยในแต่ละส่วนแต่ว่าไอตัวการแสดงผลเนี่ยมีผลมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันหมายถึงในเรื่องของตัวกลางน้ำนะครับจะมีรายละเอียดอย่างเช่นตัวของแม่น้ำมาเพิ่มตัวป่านะครับรายละเอียดความคมชัดของป่านะครับตัวคีปนะครับหรือแม้กระทั่งตัวป้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเห็นไหมครับว่าการตั้งค่าแบบระดับต่ำมากเนี่ยภาพจะเป็นลักษณะของการที่แค่พอเล่นได้เหมือนอยู่ในยุคแรกๆของเกม ROV เลยทีเดียวนะครับตัวลานด้านหน้าจะไม่มีแม่น้ำเห็นไหมครับ ตัวพุ่มไม้นะครับจะเป็นแบบเหมือนแท่งๆเขียวๆโผล่เข้ามาเท่านั้นเองซึ่งเงาต่างๆก็จะไม่ค่อยมีนะครับแม้แต่ตัวของ Mua Mark เองก็จะไม่มีเงาเห็นไหมครับตัวป้อมก็ไม่มีเงานะครับ creep ไม่มีเงาทุกอย่างเป็นรายละเอียดแบบทั่วๆไป skin นะครับหรือว่า skill ที่ปล่อยออกไปก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาหรือง่ายๆคือทำเอฟเฟกต์ไม่ค่อยสูงมากปรับให้เป็นลักษณะของการใช้หรือการเล่นเกมเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดู buff ฟ้าหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> นะครับ buff ฟ้าก็หน้าตาเดิมๆนะครับเพียงแต่ความคมชัดก็ลดลงไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปปรับเป็นในแนวลักษณะของการตั้งค่าที่สูงขึ้นนะครับเอาละไปดูกันเลยเดี๋ยว Mua Mark ขอออกก่อนนะครับเพราะว่าโหมดของทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเล่นไปด้วยได้แล้วปรับไปด้วยได้นะครับเดี๋ยวเราไปกันทีละข้อเลยรับรองว่าทุกคนดูจบปุ๊บรู้ทุกเรื่องของการ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาปรับนะครับที่คุณภาพการแสดงผลเนี่ยให้เป็นในระดับสูงนะครับเพราะว่าตรงเครื่องของ Mua Mark เนี่ยได้มากสุดแค่สูงนะครับถ้าไปถึงสูงมากปุ๊บเครื่องจะกระตุกได้ง่ายตอนนี้พอปรับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยอืมไม่เอาครับเอาต้องเป็นแบทแมนครับเพราะว่า Mua Mark จริงๆแล้วเป็นแฟนคลับ ดี ซี นะฮะชอบแบทแมนมากเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ Mua Mark จะกลับเข้าไปในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วไปดูวิธีการในเรื่องของการปรับการแสดงผลที่สูงขึ้นนะครับดูซิว่ามีความแตกต่างอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าในก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดถึงตรงนี้ไปเอาละครับ <coughs> โอเคทีนี้เรามาดูนะครับจะเห็นว่าป้อมมีเงาแล้วนะครับแบทแมนของ Mua Mark มีเงานะครับป้อมสวยขึ้นนะครับพุ่มไม้เป็นพุ่มไม้จริงๆมากขึ้นตรงกลางมีกระแสน้ำนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวต้นไม้ต่างๆนะครับเงาภูเขาที่ชัดมากขึ้นนะครับอุยตายพระเจ้านะครับในเรื่องของตัวเอฟเฟกต์ก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับและตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว Mua Mark รอดูให้ creep มาก่อนนะครับ creep ยังมีเงาเลยเห็นไหมครับ รายละเอียดมันจะสูงขึ้นนะครับเอฟเฟกต์จะแรงขึ้นดูสวยมากขึ้นนะครับตามคุณภาพของเกมที่สามารถจะไปถึงได้นะครับดังนั้นต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะครับว่าในแต่ละโทรศัพท์เนี่ยมีคำถามเยอะมากเลย Mua Mark เนี่ยจะกลายเป็นคลินิก ROV เรื่องการตั้งค่าไปแล้วนะครับ สาเหตุเพราะว่าตัวเครื่องและมือถือของพวกเราทุกคนนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรมหรือสเปคโดยเฉพาะในเรื่องโหมดของ สาม ดี นะครับถ้าเกิดว่าตัวของเกมตัวของมือถือนะครับไม่สามารถโชว์ระบบของตัว สาม ดี ได้เกมก็จะไม่มีตัว สาม ดี โชว์ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งบางท่านเนี่ยถาม Mua Mark ซะจนทำไมใช้ สาม ดี ไม่ได้ Mua Mark ไม่ได้เป็นเจ้าของค่ายมือถือนะครับไม่สามารถให้คำตอบได้เอาละครับอีกอันนึงนะครับต่อมาในหน้านี้ที่กำลังจะจบลงนะครับก็คือในเรื่องของความไวมุมกล้องนะครับเน้นปรับให้ลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าความไวมุมกล้องมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการลายตาได้นะครับและนี่ก็คือตัวของการตั้งค่าในแบบฉบับที่เป็นทั่วไปอีกเรื่องนึงนะครับที่ลืมบอกไปนะครับในโหมดของการแสดงผลหรือภาพ เอช ดี นะครับมีผลมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามปรับอะไรให้เยอะรวมไปถึงในเรื่องของตัวมุมของกล้องนะครับเป็นจอยสติ๊กกับสไลด์นะครับแนะนำให้เป็นสไลด์นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะตวัดในการเล่นได้นะครับถ้าเป็นจอยสติ๊กมันจะลำบากเกินไป หน้านี้คือการควบคุมนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้จากตรงจุดนี้ หรือปรับได้จากในตัวเกมนะครับ เพราะว่าเป็นปุ่มหนึ่งเป็นโหมดหนึ่งใช้คำนี้ว่าเป็นโหมดที่เราใช้ได้บ่อยมากที่สุดแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวจะอธิบายภายในเกมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปที่การตั้งค่า ยู ไอ ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยต้องใช้ในลักษณะของการอธิบายแล้วเล่นให้ดูด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเห็นความแตกต่างได้ เอาละครับ ทีนี้เรามาอยู่ในส่วนที่เป็นการตั้งค่า ยู ไอ กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ การตั้งค่า ยู ไอ นะครับก็จะมีหน้าต่างร้านค้าภายในเกมนะครับที่ปรับเป็นซ้ายหรือขวานะครับจุดขยายแผนที่นะครับซ้ายหรือขวาแล้วก็ตำแหน่งร้านค้า มีความสำคัญมากๆนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดในการซื้อไอเทมนะครับอ่าแล้วก็การดูแผนที่นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นคำอธิบายไอเทมนะครับรายละเอียดนะครับการแสดงกรอบมุมกล้องอันนี้เราเปิดไว้ก็ได้ ห้องแชทนะครับหรือทิปต่อสู้ทศนิยมการ cooldown นะครับเอาไว้นับ cooldown รายละเอียดต่อสู้พลังต่อสู้ ตรงจุดนี้สามารถปรับได้นะครับ เราจะมองเห็นรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในนี้ หรือกดไลค์เป็นปุ่มการให้กำลังใจก็ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับ อีกอันนึงก็คือการตั้งค่าปุ่มในเกมนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถปรับรูปแบบการตั้งค่าในการใช้ skill ที่แตกต่างลักษณะที่เราชอบได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้คือแวนนะครับหรือเวลเวลไฮพอเรากดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันสามารถเลือกตัวละครได้ว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้โมมาร์กกำลังอยู่ดูอยู่ครับเออเราจะเอาตัวไหนดี เอาเป็นนาคอสไหมอ่าสมมุติเป็นนาคอสดีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ อ่าพอเป็นนาคอสเสร็จปุ๊บปัญหาของนาคอสส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ skill ที่ หนึ่ง แล้วก็สลับตัว ulti กับ skill ที่ หนึ่ง ให้ skill ที่ หนึ่ง อยู่บน ขอบเขตในการเล่นก็จะกว้างขึ้น เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับเอาละครับพอกดเข้ามาดูในเกมนะครับเขาก็จะให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเป็นตัวฮีโร่ตัวไหนนะครับในการปรับใช้ skill แบบที่บอกเมื่อกี้นี้ ระหว่างใช้ท่าสามกับท่าที่หนึ่งอ่าเมื่อมาก็จะขออนุญาตเลือกเป็นนาคอสนะครับสมมุติว่าพอเราเลือกเป็นนาคอสส่วนใหญ่เนี่ยท่าที่ หนึ่ง เวลาเราจะเล่นจากด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ยท่าที่ หนึ่ง จะตวัดลงมาไม่ได้สุดนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาตรงจุดนี้ก็เป็นปัญหาของนาคอสมากๆ หรือตัวที่ใช้ mobility ในการเคลื่อนไหวที่สูงมากในลักษณะของการใช้ท่าที่ หนึ่ง พอเรามาปรับแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนาคอสเนี่ยก็จะใช้ท่าที่หนึ่งเนี่ยไปอยู่ในตุในปุ่มของ ulti ท่าที่ สาม แทน ซึ่งลักษณะของการใช้งานเนี่ยเราจะอิสระในการเคลื่อนไหวได้มากกว่านะครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าการปรับแบบนี้สำหรับการเล่นในช่วงแรกเราจะไม่คุ้นเลยนะครับโมมาร์กเนี่ยก็เล่นนาคอสมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก่งนะครับบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างไก่ด้วยซ้ำเพราะไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าในลักษณะของการใช้ skill ตอนนี้จะอิสระมากขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยมันจะสุดการใช้ skill มากขึ้นเพราะ ulti มันเป็นแค่การกดเข้าไปเท่านั้น เต็มที่มากสุดแค่เล็งเล็งหันทิศทางเท่านั้นนะครับเพราะงั้นมันจะทำให้เราเล่นนาคอสได้อย่างโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าแบทแมนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงในตอนต้นนะ <laughs> เพราะงั้นโมมาร์ก็จะชนะมันไม่ค่อยได้นะครับเพราะนาคอสไม่ได้เก่งตอนต้นอ้าวพระเจ้าโอ้นะครับ การเคลื่อนไหวลักษณะของการใช้ skill ทำให้เราเกิดความสับสนได้นะครับสำหรับการปรับปุ่มแบบนี้ เพราะงั้นก่อนจะนำไปเล่นหรือเอ่อนำไปใช้นะครับ ก็แนะนำให้ซ้อมก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนโมมาร์กเมื่อกี้ฮะตายนะครับเนี่ยเนี่ยบางทีเรายังไม่คุ้นนะครับ ก็มีเหมือนกัน ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการที่จะฝึกฝนการใช้ลักษณะปุ่มแบบนี้ ทุกตัวนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะนาคอสเท่านั้นนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า เพราะว่าอย่างกรณีของลินดิสในการโยนตัว trap หรือกับดักไปก็อาจจะต้องใช้ปุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนอื่นต่างๆนะต่อจากนี้กันดีกว่านะครับทีนี้ในส่วนที่เป็น ยู ไอ นะครับเราจะจบที่ตัวปุ่มตั้งค่านะครับเพราะว่าเราเราปรับเสร็จปุ๊บตัวตั้งค่าเนี่ยก็จะมีผลเดี๋ยวเรากลับขออนุญาตปรับไปที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวจะมั่วมาร์กสับสนซะก่อน ปกติไม่ใช่ main นาคอสอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยได้เล่นซะส่วนใหญ่เลยส่วนตรงจุดนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องพวกปุ่มต่างๆที่เรียกว่าอะไรพวกนี้ครับเพิ่มเลือดอันต่อมานะครับที่เราจะไปดูกันก็คือตัวของซาวเสียงนะครับพวกระบบสั่นเอ่ยการอัดวิดีโอนะครับอันนี้บอกเลยนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถใช้ได้อย่างตอนนี้โมมาร์กเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเพราะอัพ patch ใหม่ปุ๊บโหมดอิสระใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันเปิดไม่ได้เลยหรือว่าไฮไลท์ก็เปิดไม่ได้บางเครื่องจะเปิดไม่ได้บางเครื่องจะยังเปิดได้อยู่นะครับขึ้นอยู่กับว่า patch นั้นจะรองรับกับตัวระบบของเครื่องเราหรือไม่เพราะมันมีการอัปเดตทั้งตัวมือถืออัปเดตทั้งตัวเกมมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางท่านถามโมมาร์กเหมือนโมมาร์กเป็นเจ้าของเกมเลยอันต่อมานะครับก็คือ Quick Chat นะครับก็คือการปรับรูปแบบการส่งข้อความแบบที่เราชอบนะครับส่วนบางคนนะครับอาจจะแบบว่ามีข้อความพิเศษเกิดขึ้นมาอันนั้นเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ที่ที่ด้วยกันนะครับถึงจะสามารถทำให้มันขึ้นมาได้ต่อมาก็พวกบันทึก replay บันทึกอัตโนมัติไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็การทดสอบคลื่น นะครับคลื่นสัญญาณทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในเกมกันดีกว่าครับว่ามีตัวปุ่มตั้งค่าอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องใช้ในครั้งนี้ตัวที่มัวมาร์กจะมารีวิวนะครับก็เป็นตัวของมารอดนะครับ skin ตัวตลกนะครับ <laughs> ไม่สิ skin เขาเรียกอะไรนะ skin ตัวเอ่อ เอ่อ pumpkin นะครับหรือก็คือ ฮาโลวีนเอออุ้ยกว่าจะเรียกได้นะครับใช้เวลานานพอสมควรเลย เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะเข้าไปเจาะในเรื่องของการใช้ควบคุมนะครับปุ่มกดเมื่อมาก็ อัปเดตนะครับตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเอามาแชร์กันในนี้ด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับซึ่งเดี๋ยวโมมาร์กเนี่ยจะให้เริ่มจากตัวคำว่าทั่วไปก่อนเพราะว่ามีบางอันที่ต้องมองเห็นด้วยตัวเองนะครับอันดับแรกนะครับคำว่าใกล้กับไกลนะครับลองสังเกต buff ฟ้าฝั่งซ้ายนะครับมุมบนนะครับเวลาเราปรับเป็นคำว่าใกล้นะครับ buff ฟ้าเราจะมองไม่เห็นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับไกลนะครับภาพเหมือนการโฟกัสจะกว้างขึ้นจะเห็น buff ฟ้าอยู่ที่ทางซ้ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ให้ปรับเป็นไกลไว้นะครับทีนี้สำหรับตัว เอฟ พี เอส นะครับอันนี้ คือเฟรมนะครับต่อภาพนะครับถ้าเรากดปุ๊บนะครับมันจะขึ้นเฟรมต่อภาพเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับใกล้ๆกับแบตเตอรี่ของเราถ้าสมมุติว่ามันขึ้นตัวหกสิบขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าภาพของเกมไหลลื่นไม่มีสะดุดแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสามสิบคือมันจะมีกระตุกอย่างแน่นอนเพราะงั้นเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกเสียศูนย์นะครับคือปิดไว้ดีกว่าครับอย่าไปดูเลยนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือในเรื่องของ frame rate สูงนะครับเราปิดตรงนี้ให้หมดนะครับฟังดูแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยดีครับทีนี้ในส่วนของมุมกล้องนะครับก็คือในเรื่องของตัวการดู map นะครับหรือแผนที่นะครับโดยปกติตอนนี้โมมาร์กเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะครับคือเคลื่อนด้วยมือฝั่งขวามือนะเราจะไม่สามารถเคลื่อนตัว map ได้เลยแต่พอเราปรับมาเป็นตัวจอยสติ๊กปุ๊บนะครับเวลาเราเคลื่อนตัวเห็นไหมครับเห็นมุมขวาบนไหมอ่าโมมาร์กก็สามารถที่จะซูมดูแผนที่ได้แต่จอยสติ๊กเนี่ยมันมีข้อเสียหนึ่งคือมันไวไปนิดนึงนะครับก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไวอะไรขนาดนั้น เพราะงั้นให้ปรับเป็นรูปแบบของสไลด์นะครับไอตัวความไวมุมกล้องเนี่ยจะปรับมาในแบบที่เหมาะสม เราจะเคลื่อนได้เหมาะและก็ใกล้มากขึ้นนะครับในการดูมันจะละเอียดและชัดเจนมากขึ้นเวลาเราเดินไปเดินมาปุ๊บแล้วก็ส่องดู map นะครับและข้อดีอีกอย่างของสไลด์นะครับก็คือเราแตะตรงจุดไหนของหน้าจอก็สามารถเคลื่อนได้นะครับจะไม่เหมือนกับปุ่มที่เป็นจอยสติ๊กนะครับปุ่มจอยสติ๊กเนี่ยพอเวลาเรากดปุ๊บจิ้มมาที่จอยสติ๊กปุ๊บมันต้องเคลื่อนตามนั้นเลยซึ่งบางทีแล้วเนี่ยเราก็จะเมื่อยมือได้นะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เป็นสไลด์นะครับแล้วก็ปรับความไวมุมกล้องให้มีความเหมาะสม ทีนี้ในเรื่องของตัวสุดท้ายก็คือการปรับแสงนะครับเวลาเพิ่มแสงมากนะครับภาพจะดูสว่างมากนะครับในขณะเดียวกันถ้าปรับปุ๊บแสงก็จะน้อยลงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าอยากจะปรับเป็นแนวไหนแต่ว่าส่วนตัวของ Mua Mark แล้วแนะนำเป็นในส่วนที่เป็นตรงกลางดีกว่านะครับเพราะเวลามืดมนไปปุ๊บมันรู้สึกไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะครับเอาแบบกลางๆแล้วกันนะครับแบบต่อสู้ช่วงกลางวันแล้วกัน ต่อไปเป็นโหมดทั่วไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกเป้าหมายนะครับแล้วก็ตั้งค่าโหมดเดี๋ยวเราลองติ๊กเป็นตัวโจมตีอัตโนมัติดูนะครับ พอติ๊กโจมตีอัตโนมัติเสร็จปุ๊บนะครับจะเห็นว่าตัวการเล็งของเรานะครับที่จะเล็งไปที่ creep หรือป้อมจะหายไปนะครับเพราะงั้นเวลาเรากดไปที่ปุ่มโจมตีซึ่งมีปุ่มเดียวมันจะตีเองอัตโนมัตินะครับว่ามันจะตีตัวไหนอันนี้อยู่ที่เราตั้งค่าเรื่องเล็งเป้าหมายนะครับ เพราะงั้นเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะตี creep หรือตีป้อมนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเราเลือกไม่ได้ถ้า creep มาปุ๊บมันก็จะอยู่ที่เรากดนะฮะ มันไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาป้อมอย่างเดียวนะไม่เอา creep นะอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลือกไม่ได้ทีนี้เราลองปรับใหม่นะครับเป็นเลือกโจมตี creep กับป้อมนะครับคราวนี้ปุ่มกลับมาแล้วสามารถเลือกได้ครับว่าจะตี creep หรือตีป้อมนะครับอ่าถ้าตี creep ก็กดตีอ่าโทษตีโทษทีตีป้อมกดตีป้อมนะฮะตี creep กดตี creep ทีนี้เราตั้งใหม่เป็นเลือกเป้าหมายนะครับคราวนี้ปุ่มมันจะหายไปนะครับแต่จะเป็นลักษณะคือวงล้อสีแดงนะครับด้านล่างแทนนะครับเวลาที่เราเลือกปุ่ม creep เราเลือกเล็งได้เลยว่าจะเอา creep ตัวไหนจะเอาตัวไหนนะครับหรือถ้าเป็นตัวละครของตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็จะกดไปที่ปุ่มตัวละครด้านขวานะครับพอกดเสร็จปุ๊บเราจะเลือกได้แล้วว่าเราจะเล็งไปที่ตัวไหนนะครับเห็นไหมครับถ้าอยู่ในรัศมีโจมตีหลายตัวนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าไปโจมตีใส่ตัวละครตัวไหนนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ปุ๊บจะขึ้นวงสีแดงอยู่ไกลตัววงสีแดงหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าถ้าเป็น assassin บางคนโอเคอยากต้องการความแม่นเล็งไปที่ carry อย่างเดียวสมมุตินะครับกดเล็ง carry สีแดงไว้พุ่งเข้าไปโจมตีแบบนาคอสนะครับโดน carry อย่างเดียวแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความผิดพลาดแน่นอนแต่แน่ๆปรับให้เป็นโหมด auto lock ดีกว่าครับเลือก creep กับป้อมไว้ทีนี้อันต่อมาเล็งเป้าหมายนะครับอันบนสุดเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็นการเล็งโจมตีใส่ตัวค่าเริ่มต้นนะครับก็หมายความว่า mage กับ carry นะครับที่มีเลือดค่าเริ่มต้นน้อยๆสู้ต่อไปนานๆก็จะออกเป็นของพวกการโจมตีพลังโจมตีเอ่อพลังป้องกันก็จะไม่เยอะเลือดจะไม่เยอะนะครับเพราะงั้นเอาไว้สำหรับเล็งตัว mage กับ carry โดยตรงเลย นะครับ เอาละครับทีนี้ในส่วนส่วนของการเล็งเป้าหมายนี้อันนี้อยู่ที่ตัวนะครับอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือกเอ่อเล่นแบบไหนหรือว่าจะโจมตีอะไรนะครับจะเข้า assassin ไหมหรือจะยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ในส่วนของตัวการตั้งค่าในแบบอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการตั้งค่าในแบบอื่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ต่อมาเป็นการโจมตีแบบจำนวน เอช พี สุด เอช พี สุดหมายถึงว่าเลือดเหลือน้อยณขณะนั้นนะครับ เพราะงั้นเวลาที่เราเล่นตัวของ Butterfly และเราอยากไปล้วง carry แต่บางทีแล้วแท้งเลือดน้อยกว่ากระโดดเข้าหาแท้งแทนนะฮะก็เป็นเหตุผลประมาณนี้ ดังนั้นแล้วจำนวน เอช พี สุดหมายถึงเลือดของขณะนั้นนะครับในวงล้อของเราว่าทำไมมันโจมตีใส่ตัวนี้โดยตรงเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยที่สุดในวงนั้นนั่นเองนะครับบางที carry อยู่กับแท้งแต่ carry เลือดเยอะกว่าแท้งนะครับแท้งใกล้ตายแล้วเราอาจจะโดดไปกินแท้งแทนหรือบางที carry วิ่งออกนอกวงนะครับแต่แท้งอยู่ในวงกระโดดกินแท้งต่อนะครับนี่คือปัญหาของมันอันสุดท้ายนะครับโจมตีใกล้ที่สุดนะครับเหมาะแก่พวกที่เป็น แนวสายโจมตีประชิดตัวนะครับก็พุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตีใส่ตัวที่ใกล้ที่สุดเลยบางทีนาคอสก็ตั้งจากตรงนี้เป็นหลักนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวการโจมตีใกล้สุดจะไม่วัดอยู่ที่ตัวพลังเท่าไหร่นะครับอันนี้มาดูในเรื่องในส่วนของการตั้งค่า skill บ้างนะครับมันจะมีวงล้อ skill กับเล็งอัตโนมัติตอนนี้ปรับเป็นเล็งอัตโนมัตินะครับทำให้เวลาเราโจมตีนะครับมันจะไม่สามารถเลือกทิศทางได้เพราะเนื่องจากว่าตัวของขอบเขตในการโจมตีมันหายไปนะครับเห็นไหมครับว่าทาง Mua Mark ไม่สามารถที่จะเล็งได้ยกเว้นต้องหันหน้าเข้าหาทางศัตรูนะครับก็คือควบคุมด้วยการใช้ปุ่มเคลื่อนที่นะครับเป็นตำแหน่งในการเล็งแทนเช่นถ้าเกิดว่าจะโจมตีเคลื่อนตัวไปทางนั้นก็จะโจมตีไปทางนั้นนั่นเองครับอันนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ ทำการเล็งในขณะที่เคลื่อนตัวไปทางอื่นได้นะครับทีนี้พอเราปรับมาเป็นลักษณะของการใช้วงล้อ skill คราวนี้มันก็จะมีขอบเขตขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถเล็งตรงจุดนี้นะครับฝั่งตรงข้ามจะโดนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครอยู่เขตนี้จะโดนแน่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาไว้ใช้ฝึกในการเล็งนั่นเองทีนี้ต่อมาครับล็อกเป้าหมายจากรูปฮีโร่นะครับอันนี้ลองตั้งเป็นไม่แสดงนะครับพอไม่แสดงปุ๊บเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับหรือว่าตัวฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะมองไม่เห็นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเราอยู่จากด้านบนลงมาเนี่ยพอใกล้ๆปุ๊บเรามองไม่เห็นเลยเห็นไหมครับไม่ขึ้นเลยแต่พอเรากดเป็น ตั้งค่าในแบบฉบับที่มองเห็นขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราอยู่ในจุดที่มันอับสายตาเราก็มีโอกาสมองเห็นได้นะครับอ่ะลองปรับดูครับอ่ะเราพอปรับเสร็จปุ๊บคราวนี้เห็นหน้าเทรนขึ้นมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโหมดเนี้ยจะมีความเหมาะสมมากๆถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเลนที่เป็นด้านบนนะครับและเราเนี่ยอยากจะเดินออกมาปุ๊บนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเดินจากด้านบนลงมาปุ๊บและเราเห็นฝั่งข้ามมันจะโชว์นะครับหน้าของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาทันทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับตัววิธีการโจมตีศัตรูด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวลองเดินให้ดูดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนไปเลยนะครับตอนนี้โมมาแอบตรงนี้เห็นไหมครับเห็นเทรนเดินผ่านแล้วนะครับตัวสัญลักษณ์จะทำให้รู้ว่าเทรนอยู่แถวนี้ นะครับเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าโอเคไม่ควรเข้าไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของวิธีการโจมตีนะครับซึ่งจะมีการตั้งแบบกงล้อ skill นะครับเป็นค่าเริ่มต้นซึ่งจะเป็นการแบบโจมตีปกติที่มีรัศมี area ปกติเลยนะครับอ่าแต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นนะครับลากนิ้วล็อก skill ลากนิ้วล็อก skill เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือเราสามารถเล็งได้นะครับกะระยะใกล้ไกลได้ด้วยนะครับว่าจะโจมตีไปที่จุดไหนนะครับเหมาะสำหรับพวกตัวที่เป็นสาย control นะครับที่ต้องเลื่อนหรือเลือกการใช้ skill ให้โดนเป้าหมายนะครับอย่างตัวของ เวเลสเนี่ยครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับ skill ที่สองนะครับที่เราจะซุ่มอยู่นะครับแล้วก็เลือกสำหรับโจมตีว่าจะลงหัวที่ใครนะครับมันก็จะโดนแน่ๆนะครับเพราะว่ามันล็อกนิ้วแบบลากเป้าคือต้องติดตามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ในส่วนของตัวการโจมตีนะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับบางตัวก็จะใช้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องลองปรับแล้วเล่นกันดูนะครับอีกหนึ่งอันนะครับก็คือตัวล็อกเป้าแบบอันสุดท้ายนะครับแบบขั้นสูงครับอันนี้เป็นลักษณะการเลือกเป้าหมายไม่มีอะไรนะครับเพราะงั้นขออนุญาตไปต่อเลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของวิธียกเลิก skill นะครับจะมีการลากไปอย่างจุดที่กำหนดนะครับจะมีสัญลักษณ์ X อยู่ด้านบนนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจผิดในเรื่องของการลากไปนะครับว่าเออเราจะลากเพื่อใช้ skill หรือเราลากเพื่อยกเลิกนะครับแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นลากออกจากปุ่ม skill อันนี้มันจะมีปัญหานะครับเวลาที่เราจะเข้า fight ไวๆเนี่ยเวลาเราลากสุดจนเกินไปมันจะ cancel เองอัตโนมัตินะครับแต่ก็เหมาะสำหรับหลายๆคนนะครับที่ เน้นความรวดเร็วกับกะระดับของน้ำหนักนิ้วมือได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติ Mua Mark เนี่ยก็จะตั้งเป็นลักษณะด้านบนมากกว่านะครับคือลากไปอย่างจุดที่กำหนดนะครับทีนี้ในส่วนต่อมาคือวิธีส่งสัญญาณนะครับก็คือมีสองแบบนะครับแตะเพื่อส่งนะครับหรือลากเพื่อวางนะครับถ้าแตะเพื่อส่งเปิดปุ๊บ map กลางนะครับแล้วก็เราสามารถระบุโดยการยกนิ้วก็ไปชี้ได้เลยแต่ถ้าเป็นลากเพื่อวางจะเป็นการเปิด map นะครับแล้วก็ลากจากเปิด map เนี่ยชี้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการนะครับความแม่นจะแตกต่างกันตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน โจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่เคลื่อนที่นะครับถ้าเปิดนะครับปัญหาจะตามมาแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาลองกันดูกันดีกว่านะฮะ สมมุติว่าพอเราเปิดเสร็จปุ๊บนะครับปัญหาของมันก็คือเวลาที่เราเล่นแวนนะครับหรือเล่นแนวสายตัวที่ต้องใช้โจมตีไวๆมันจะตามเข้าป้อมเองนะครับถ้าฝั่งข้ามหนีมันจะวิ่งตามเองเลยนะครับเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าโจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่คือเคลื่อนตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับพยายามจะให้ปิดน่ะจะดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเอ่อกำลังโจมตีฝั่งข้ามเพลินๆนะครับแล้วฝั่งข้ามเข้าป้อมเนี่ยเราจะได้ไม่เข้าไปด้วยแต่ถ้าเกิดเราเปิดไว้เนี่ยมันมีโอกาสโดนลากเข้าป้อมง่ายมากนะครับไม่ได้ลากจากตัวเราเองนะครับแต่มันจะเดินไปเองเลยนะครับปิดจากตรงนี้ดีกว่านะครับบางคนก็งงว่าเฮ้ยทำไมเขาเดินเองล่ะครับอ๋อไม่ได้เดินเองครับเอ่อเราไปตั้งเป็นโจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่ไว้นะครับเพราะฉะนั้นปิดซะนะครับแล้วก็ตำแหน่ง skill นะครับตำแหน่งที่กำหนดกับตำแหน่งนิ้วนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการ control นิ้วมือนะครับเพื่อไม่ให้เกิดในเรื่องของความเมื่อยล้านะครับเราสามารถแตะปุ๊บแล้วก็เคลื่อนที่ได้นะเพราะฉะนั้นอ่าเป็นตำแหน่งนิ้วดีกว่านะครับมันจะได้ลากแล้วเราสามารถเล่นเกมได้อย่างอิสระเพราะมือแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งข้อนะครับที่เป็นข้อสุดท้ายนะครับเอ่อมันจะเป็นข้อที่ค่อนข้างเอ่อสำคัญมากๆเลยสำหรับบางตัวนะครับที่มี skill ค่อนข้างกว้างขวางนั่นก็คือ มุมกล้องติดตามขณะลาก skill นะครับมันจะเป็นข้อดีของตัว skill บางอันนะครับที่สามารถใช้มุมมองนี้ได้อย่างเช่นมารอด เห็นไหมครับพอเรากดเป็นลักษณะคือมุมกล้องติดตามปุ๊บ มุมของการใช้ ulti ของมาลอดเนี่ยก็จะขยายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเวลาใช้ skill เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็สามารถที่จะใช้ skill แล้วมองเห็น map ได้นะครับ ก็เข้า fight ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งทำให้โดยปกติแล้วเนี่ยช้าเพียง สอง วิเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะเสีย fight นั้นได้เลยนะครับ ทีนี้ในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นนะครับที่ไม่ได้มี ulti หรือว่าท่าที่เปิดได้ขนาดนี้นะครับโมมาร์กแนะนำให้เป็นแบบไม่ติดตามนะครับ เพราะว่าไม่งั้นด้วยความเร็วเกินไปเนี่ยจะทำให้ตาเราเนี่ยค่อนข้างลายได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมนะครับ เพราะว่ามาลอดเป็นตัวที่เล่นแล้วมันเคลื่อนไหวช้านะครับ มันก็เลยต้องใช้มุมกล้องตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราใช้เป็นลักษณะปิดมุมกล้องปุ๊บ มันจะมองไม่เห็นเห็นไหมครับ ulti จะเป็นขอบเขตปกติ ซึ่งแน่นอนว่าในมุมของการเล่นตัวการติดตามมุมกล้องนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรมากก็เป็นการตั้งค่าจาก ยู ไอ กับตัวของเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมของการตั้งค่านะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอารายละเอียดแล้วก็ detail ที่โมมาร์กเนี่ยพยายามเก็บรวบรวมมานะครับ แล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ทำการต่อสู้นะครับในเกม ROV ได้อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้เกมนะครับดำเนินไปอย่างที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับคลิปนี้นะครับหวังว่านะครับจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับที่โมมาร์กเอาปัญหาหลาย ๆ คนที่มาสอบถามใน inbox ในแชทเนี่ยเอามารวบรวมกลายเป็นวิธีการในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับ ก็คาดหวังว่านะครับในคลิปนี้จะได้รับความ ชอบนะครับจากใครหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Mua Mark นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยครับ สวัสดีครับ